โอเคครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าเก็บคะแนนมากๆจากคณิตสามัญปี 64 นะครับ เรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนั่นเองนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาพี่เริ่มเลยนะครับ คือถ้าจำนวนเชิงซ้อน3ลบ i เนี่ยนะโจทย์ว่าเป็นคำตอบ 1 ของสมการนี้นะครับ เป็นแค่คำตอบหนึ่งนะ โจทย์บอกเพิ่มมาว่า a และ b เนี่ยเป็นจำนวนจริง โอเคไหมเป็นจำนวนจริง โจทย์หาว่า a บวก b เป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะน้อง คืออันนี้สำคัญมากตรงที่บอกว่า คือถ้า a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับ นั่นแปลว่าสัมประสิทธิ์ทุกตัวเป็นจำนวนจริงหมดแล้วนะครับ เพราะว่า x กำลังสองเนี่ย ข้างหน้าคือเลข 1 แล้ว a กับ b ก็เป็นจำนวนจริงด้วยเนี่ย เราสามารถใช้หลักการที่โจทย์ที่บอกว่า คือถ้า a บวก b นะครับ a บวก b เป็นคำตอบนะ a บวก b เป็นคำตอบนะ เราจะได้ว่าเอ้ยโทษที a บวก bi นะครับ เป็นคำตอบ เราจะได้ว่า a ลบ bi เป็นคำตอบด้วยครับ เป็นคำตอบด้วยนะครับ หรือว่าน้องจะเขียนอีกแบบนึงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า a ลบ bi เป็นคำตอบเนี่ยนะ น้องก็ได้ว่าเจ้า a บวก bi ก็เป็นคำตอบด้วย อันนี้ต้องรู้เองนะครับนะ เป็นเหมือนแก่นสำคัญในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ คือถ้า a บวก bi หรือ a ลบ bi เป็นคำตอบก็ตามนะ แล้วสัมประสิทธิ์ทั้งหมดนี้เป็นจำนวนจริง ความหมายคือ 1 ab เป็นจำนวนจริงนะ เราจะรู้เองเลยว่า conjugate ของมันเป็นคำตอบด้วย หรือว่าถ้านี้เป็นบวก a ลบ bi ก็เป็นคำตอบ ถ้า a ลบ bi อันนี้ก็เป็น a บวก bi เป็นคำตอบ มันจะเป็น conjugate มันคือกับเครื่องหมายหน้า i นะครับ เพราะงั้นเนี่ย พอน้องรู้แบบนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นต่อครับ น้องก็จะได้ว่านะครับ คือไอ้เจ้าสมการกำลังสองเนี่ยนะ x กำลังสองบวก ax บวก b เนี่ยนะ นี่คือสมการกำลังสองถูกไหมครับ สมการกำลังสองก็ต้องแยกได้เป็น 2 วงเล็บถูกไหมก็คือเป็น3ลบ i กับอีกก้อนคือ3บวก i ครับ x ลบ อันนี้เขียนอย่างนี้นะ หลักการนะครับ เราจะเขียนว่า x ลบคำตอบนะครับ x ลบคำตอบที่1โอเคป่ะตอบที่ 1 แล้วก็ เวลาแยกตัวประกอบเราจะเขียนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ x ลบคำตอบที่2โอเคไหม คำตอบที่ 2 อันนี้พี่เขียนแบบละเอียดสุดเลยนะ คำตอบที่ 2 ซึ่งคำตอบที่ 1 เรารู้แล้วว่ามันคือ3ลบ i ใช่ไหมครับ มันคือ3ลบ i ก็เป็น x ลบเปิดวงเล็บนะ3ลบ i ครับ3ลบ i เลยนะครับ แล้วปิดวงเล็บ ทีนี้ครับคำตอบที่2เนี่ยเป็นคำตอบที่น้องต้องรู้เองคืออะไรครับ คือ3 3อะไรเนาะ3บวก i ครับ เพราะอะไร เพราะว่าจากหลักการนี้นั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยให้น้องจดเพิ่มไปในที่ว่างว่า ถ้า3ลบ i เนี่ยนะเป็นคำตอบเนี่ย อย่างข้อนี้เขาบอกมาใช่ไหม3ลบ i เป็นคำตอบ คือโจทย์เป็นการบอกอ้อมๆว่า3บวก i ก็เป็นคำตอบด้วยครับ เพราะงั้นเนี่ยคำตอบที่2มาเลยคือ3บวก i ตรงนี้ ถูกปะอันนี้คือโจทย์ต้องการวัด concept แค่นี้ ถ้าน้องรู้แค่นี้ทุกอย่างจบแล้วง่ายๆนะครับ พอเป็นอย่างนี้ก็คืออะไรครับ ก็จะได้ว่านะครับ อันนี้สำคัญนะน้อง อันนี้พี่ให้ trick บางอย่างคือข้อนี้โจทย์ไม่ได้หลอกตรงจุดนี้ด้วย คืออันนี้สมมุตินะ ย้ำว่าสมมุตินะครับ ถ้าข้อนี้ตรงนี้เป็นเลข5เนาะ น้องต้องใส่เลข5ตรงนี้ด้วย เพราะมันคือการคูณออกมาเนี่ย สัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2ต้องเป็นเลข5ตามนี้ อันนี้สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าเป็นเลขอื่นก็ใส่เลขอื่น ถ้าสมมุติว่าเป็นอันนี้เป็นอะไรดี เป็นลบ2เนี่ยสมมติเป็นลบ2น้องต้องใส่ลบ2ตรงนี้ด้วยทันไหมแต่โชคดีที่ข้อนี้เป็นเลขอะไรครับเป็นเลข1ก็คือตรงนี้เป็นเลข1น้องก็เลยไม่ต้องใส่อะไรเลยหรือน้องจะใส่เลข1เตือนไว้ก็ได้เตือนสติไว้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้นะครับแล้วก็ พอมันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือหลักการทำได้หลายแบบนะน้องแต่อันนี้พี่ขอเรียกว่าใช้การจัดรูปและใช้ผลต่างกำลังสองละกันคือพี่กระจายลบเข้าไปก่อนขั้นแรก เป็นx ลบ3บวก i ก่อนถูกไหมครับพี่กระจายลบก่อนนะแล้วก็เป็นx ลบ3ลบ i ทันปะพี่กระจายลบทั้งสองวงเล็บเลย แล้วอย่างเงี้ยพี่ขอจัดรูปใหม่เนาะคือพี่มองว่า x ลบ3มองเป็นหน้าอันนี้จะกลายเป็นหน้าบวกหลังทันทีเลยถูกปะหน้าบวกหลัง พี่ใส่วงเล็บเหลี่ยมๆนี้เพื่อให้น้องเห็นภาพมากขึ้นเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะแล้วก็เป็นหน้าลบหลังได้ โอเคไหม อันเนี้ยสีเหลืองคือหน้านะ เพื่อที่พี่จะใช้ผลต่างกำลังสองครับคือหน้า บวกหลังแล้วก็หน้าลบหลัง ผลลัพธ์สุดท้ายกลายเป็นเท่าไหร่ครับน้องกลายเป็นนะครับกลายเป็นหน้ากำลังสองครับหน้ากำลังสองลบนะย้ำนะน้องลบนะหลังกำลังสองซึ่ง อันเนี้ยก็เขียนใหม่กลายเป็นกระจายกำลังสองสมบูรณ์ได้เนาะ x กำลังสองลบ 6x บวก9แล้วก็ i กำลังสองน้องลืมหรือยัง i กำลังสองสำคัญมากคือแก่นของเชิงซ้อนเลยได้ลบ1นะครับอันนี้ใครที่งงให้น้องจดไปเลยมันคือลบ1จากเรื่องจำนวนเชิงซ้อน นะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็กลายเป็นว่า x กำลังสองลบ 6x บวก10นะครับน้องเพราะว่าอันนี้ลบลบเป็นบวกนะ9บวก1ได้10โอเคไหม ซึ่งอันนี้มันคืออันนี้ก็คือ x กำลังสองบวก ax บวก b นั่นเองนะครับบวก ax บวก b เลยนะครับปึ๊บปึ๊บเลยนะก็เป็นบวกกับ x กำลังสองบวกกับ ax นะครับบวกกับ b อันนี้ก็ชัดเจนอันนี้ก็เหมือนข้อที่เคยทำมาแล้วเนาะ อย่างนี้ก็เรียกว่าสัมประสิทธิ์เทียบสัมประสิทธิ์ได้เลยครับคือ a เป็นลบ6ครับแล้วก็ b คือใครครับ b คือ10จบเลยครับเห็นไหมง่ายๆข้อนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับ a คือลบ6นะครับแล้วก็ b เท่ากับ10ดังนั้นโจทย์ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถาม a บวก b ตอบเท่าไหร่ครับตอบลบ6บวก10นะครับ ก็คือตอบเลข4นั่นเองข้อนี้คือตอบ4นะครับ แต่ว่าเรามาดู choice ซิว่า4มันคือ choice ไหนบางทีตอบ4เนี่ยหลายคนไปฝน choice 4นะพี่เป็นบ่อยนะบางทีแบบถ้าคำตอบเป็นเลข1ถึง5เนี่ยอันตรายมากบางทีพี่ชอบรีบคิดเร็วๆนะตอบ4ปุ๊บฝน choice 4เลยซึ่งไม่ใช่นะตอบ4คือ choice 2นะครับ ซึ่งทั้งหมดที่พี่บอกไปเนี่ยคือวิธีที่1เท่านั้นเองนะครับนะที่บอกเรียนกับพี่เราต้องเอาให้คุ้มนะน้องนะพี่รู้วิธีไหนบ้างที่จะมาแชร์ให้น้องๆเห็นหลายๆแบบจะได้เห็นหลายมุมมองนะครับอ่ะถ้าน้องมีที่ว่างเหลือนะหาที่ว่างจดวิธีที่2ไปนะครับวิธีที่2นะครับ หลักการจะคล้ายกันเลยนะครับหลักการจะคล้ายกับเหมือนข้อที่ผ่านๆมาเรื่อง แยกตัวประกอบพหุนามคือจากสมการนี้นะครับ พี่ขอ copy ตรงนี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ copy ปุ๊บ เอาละนะครับ อันนี้คือหลักการที่เหมือนเดิมนะ แต่ทีนี้น้องเดาออกไหมว่าพี่จะทำแบบไหน วิธีที่2 คือว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ แล้วโจทย์ถามนะครับน้อง โจทย์ถามนะ โจทย์ถาม a บวก b เป็นเท่าไหร่ น้องว่าเราควรแทน x เป็นอะไรดีครับ ใครที่ติดตามซีรีส์การเฉลยโจทย์คณิตสามัญน่าจะตอบได้แล้วว่าแทน x เป็นอะไรดี น่าจะแทน x เป็น 1 ได้เลยครับ คือสมการนี้น้อง สมการนี้นะ สมการนี้นะ เผื่อใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ สมการที่เป็นแบบนี้ น้องสามารถแทน x เป็นอะไรก็ได้ ถ้าน้องอยากแทน x เป็น 5 ได้ไหม ได้ครับ อยู่ๆถ้าน้องแทน x เป็น 5 นะ ตรงนี้น้องก็เป็น 5 ครับ 5กำลัง2แล้วเป็น a คูณ5 แล้วก็เป็น 5 อันนี้เป็น 5 ได้เหมือนกัน แต่ข้อนี้เพื่อให้น้องเรียกว่าใช้เวลากับข้อนี้น้อยที่สุด พี่แนะนำให้น้องแทน x เป็น 1 ครับ เพราะอะไรครับ ใครที่เคยดูคลิปเก่าๆพี่จะรู้แล้วว่าที่แทน x เป็น 1 ได้ เพราะว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม a บวก b แล้วพอน้องแทน x เป็น 1 เกิดอะไรขึ้นครับ x ทุกค่าที่น้องเห็นจะเปลี่ยนเป็นเลข 1 ถูกไหม เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็น 1 ลบวงเล็บ 3 ลบ i นะครับ แล้วก็วงเล็บ1ลบ3บวก i อ่ะ เดี๋ยวพี่ไฮไลท์ให้น้องเห็นนิดนึงก่อนว่า ตรงที่พี่ไฮไลท์คือตรงที่ x เปลี่ยนเป็นเลข 1 ครับ เป็นเลข 1 นะ โอเคป่ะ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายได้อะไรครับน้อง ฝั่งซ้ายได้เป็น 1 บวก a บวก b ถูกไหม ฝั่งขวาเนี่ยได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น1ลบ3บวก i อันนี้พี่ทำช้าๆเลยนะ ช้าช้ามากเลยนะครับ ก็เป็น1ลบ3แล้วก็ลบ i นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือนะครับลบ2นะครับ บวก i คูณกับลบ2ลบ i นะครับ ก็คือ1บวก a บวก b แน่นอนอันนี้ชัดเจนมากน้อง ฝั่งซ้ายคืออะไรครับน้อง คือหน้าบวกหลังนะครับ คูณกับหน้าลบหลัง แต่หน้าเป็นลบ2ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นนะครับ หน้ากำลัง2ถูกไหมครับ ลบกับหลังกำลัง2เนาะ ก็กลายเป็น4ลบกับลบ1นะครับ อันนี้คือ1บวก a บวก b นะครับ ซึ่งก็กลายเป็นว่า1บวก a บวก b เนี่ยนะครับ เท่ากับ4บวก1ได้5 เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีนี้น้องจะไม่รู้ว่า ab เป็นเท่าไหร่ แต่น้องจะรู้ว่า a บวก b เป็น 4 จบเลยครับ โอเคไหม วิธีนี้จริงๆ มันอาจจะเร็วกว่านิดนึงนะ แต่พี่เขียนละเอียดเลย น้องอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็พอๆวิธีที่1หรือเปล่า ใช่ไหมครับ แต่จริงๆก็แล้วแต่ชอบนะ คือไม่ได้บังคับว่าต้องใช้วิธีไหนเท่านั้น อยากให้น้องเห็นภาพมากขึ้นเฉยๆ โอเคไหม อันนี้คือคำตอบของวิธีที่2นะครับ แต่ว่าประเด็นคือข้อนี้พี่มีเซอร์ไพรส์เพิ่มเติมนะครับ คือว่านอกจากวิธีที่2 พี่ยังมีวิธีที่3ด้วยนะครับ วิธี3ด้วย อ่ะ เรียกว่าพี่ดูเทคนิคอะไรเดี๋ยวพี่บอกน้องหมดแหละแน่นอนนะครับ เต็มที่เต็มที่นะครับ วิธีที่3นะครับน้อง คือต้องบอกงี้ครับ ให้น้องจดอีกหน้าหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ที่พอไหมเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับอ่ะถ้าน้องจะขึ้นหน้าใหม่ก็ได้นะครับแล้วแต่ วิธีที่3นะครับคือว่า น้องต้องรู้อันนี้ก่อนครับว่าถ้าน้องมีสมการ ax กำลังสองเนี่ยนะพี่เป็นเรื่องวิธีที่3เป็นความรู้พหุนามต้นนะครับมต้นคือในใช้บ่อยแต่มปลายอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะ เท่ากับ0เนี่ยนะสมมุติว่ามีคำตอบนะคำตอบ คือสมมุติมีคำตอบ2ค่าคือ x 1กับ x 2พี่สมมุตินะ ความหมายคืออันเนี้ยน้องแยกตัวประกอบมาได้คำตอบ2ค่าคือ x 1กับ x 2เนี่ยมันจะมีสูตรเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างผลบวกผลคูณ อย่างที่1ที่น้องต้องรู้นะ อย่างที่1ที่น้องต้องรู้คือผลบวกคำตอบครับผลบวกคำตอบนะครับ มันจะเท่ากับลบ b ส่วน a ครับ โอเคไหมลบ b ส่วน a นะครับ ก็คือผลบวกคำตอบความหมายคือ x 1บวก x 2จะเป็นลบ b ส่วน a คือลบสัมประสิทธิ์หน้า x ส่วนสัมประสิทธิ์หน้า x หน้า x กำลังสองนะครับแต่ว่ามีเครื่องหมายลบด้วย ถ้าใครอยากรู้ว่าสูตรนี้มายังไงน้องดูตามหนังสือทั่วไปได้พิสูจน์ง่ายมากไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ แก่นสำคัญสาระสำคัญข้อที่2คือผลคูณคำตอบครับน้องผลคูณนะครับคำตอบนะ ผลคูณคำตอบเท่ากับ c ส่วน a ครับเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยผลคูณคือเอา x 1 x 2มาคูณกันนะครับ เท่ากับ c ส่วน a ดังนั้นน้องข้อนี้นะครับเพราะงั้นตัดภาพมาที่ข้อนี้นะ พี่ว่าเดี๋ยวพี่ขึ้นหน้าใหม่ดีกว่าจะได้แบบ ไม่ต้อง เขียนตัวเล็กเกินไป เอาล่ะนะครับตัดมาที่ข้อนี้นะครับข้อนี้นะครับน้อง ข้อนี้ของเรานะครับ x กำลังสองบวก ax บวก b เท่ากับ0ใช่ไหมอันนี้คำตอบคือใครบ้างคำน้องคำตอบคือนะครับ x 1เท่ากับ3ลบ i ใช่ไหม ส่วน x 2เท่ากับใครครับ3บวก i อย่าลืมนะ x 2เนี่ยคืออันที่น้องต้องรู้เองให้น้องบอกเลยว่าต้องรู้เองโจทย์ไม่ได้บอกมาหรอกโจทย์บอกมาแค่อันนี้ แต่โจทย์บอกเพิ่มมาว่าถ้าสัมประสิทธิ์เหล่านี้เป็นจำนวนจริงเนี่ยน้องต้องรู้เองว่ามีอีกคำตอบหนึ่งเสมอคือ conjugate ของมัน เพราะฉะนั้นครับน้อง น้องใช้สาระสำคัญข้อที่1ครับก็คือว่า ผลบวกคำตอบนะครับอ่ะมาดูกัน ผลบวกคำตอบนะก็คือกลายเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวพี่ขอลบตรงนี้ก่อนตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วเอาใหม่จะได้ไม่งง คือคำว่า น้องตอบพี่หน่อยคำว่า b ข้อนี้คือใคร b อันนี้คือเลขที่อยู่หน้า x ใช่ไหมในที่นี้คือ a เล็กนะครับเพราะงั้นเนี่ยเจ้า b ใหญ่มันคือ a เล็ก แล้วก็ a เล็กคือเลข1ทันไหมครับคือ a เล็กเนี่ยคือตัวที่อยู่หน้า x กำลังสองซึ่งคือเลข1เพราะงั้นผลบวกรากข้อนี้ได้เป็นติดลบ a ผลบวกคือ x 1บวก x 2ใช่ไหมแต่น้องรู้แล้วครับว่า x 1 x 2คือเท่านี้โจทย์ให้มาแล้วมันก็กลายเป็น3ลบ i นะครับบวกกับ3บวก i นะครับเท่ากับลบ a ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย อันนี้บวกลบกัน i ลบ i ตัด i สวยงามที่สุดในโลกเลยก็คือกลายเป็น6เท่ากับลบ a ใช่ไหมดังนั้นน้องจะได้ว่าใครครับเพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่า a เท่ากับลบ6ครับโอเคไหม และ นะครับถ้าน้องใช้หลักการความสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับผลคูณรากต่อนะครับอีกอันนึงเป็นผลคูณรากนะ น้องก็จะได้ว่านะครับผลคูณรากหรือผลคูณคำตอบนะบางทีพี่อาจจะพูดคำว่ารากนะรากคำตอบนี่คือเหมือนกันนะครับผลคูณคำตอบมันคือใครน้อง c ส่วน a ถูกไหม c ส่วน a ก็คืออะไร c ในที่นี้คือ b ถูกไหมครับแล้วก็ a คือเลข1ถูกไหม a คือเลข1เพราะฉะนั้นนะครับน้องจะได้ว่านะครับมันคือ b เล็กส่วนเลข1ครับ ผลคูณคำตอบคือ x 1คูณ x 2ซึ่งนะครับซึ่ง x 1คือ3ลบ i นะครับ x 2คือ3บวก i นะครับอันนี้ก็คือกลายเป็น b แน่นอนอันนี้ชัดเจนมากน้องผลต่างกำลังสองอีกแล้วครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับกลายเป็น9ลบกับลบ1นะครับมันก็คือ b เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะได้ว่าเพราะฉะนั้นนะ b เท่ากับ10โอเคป่ะ นั่นแสดงว่าอะไรครับนั่นแสดงว่าเพราะฉะนั้นนะครับ a บวก b เท่ากับ a คือลบ6 b คือ10ก็ตอบใครดีเนาะตอบใครเลย ตอบว่าเป็น4นั่นเองเห็นป่ะสังเกตว่าวิธีที่3เนี่ยน้องจะรู้ทั้ง a ทั้ง b เหมือนกับวิธีที่1นะครับแต่วิธีที่2นะ วิธีที่2น้องจะไม่รู้ว่า a b เป็นใครแต่น้องจะรู้ว่า a บวก b เป็น4สำหรับวิธีที่2จะรู้แค่นี้นะเพราะเนี้ยให้น้องเห็น3วิธีไว้พี่ไม่อยากให้น้องบอกว่าวิธีไหนดีกว่ากันนะคือแล้วแต่จริตน้องน้องชอบแบบไหนก็ได้ เพราะบางคนบอกพี่ผมวิธีที่3เนี่ยผมเกิดมาไม่เคยเห็นว่ามีแบบนี้เลยอันเนี้ยผมไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตนะซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะอะไร เพราะว่าม.ปลายแทบไม่ค่อยเน้นเลยน้องมันเน้นตอนม.ต้นซึ่งตอนม.ต้นเนี่ยถ้าน้องไม่ได้ทำโจทย์แบบโจทย์แข่งขันเยอะหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เจอก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะบางคนเพิ่งมารู้เรื่องนี้ตอนม.ปลายก็ไม่ใช่เรื่องแบบอย่าไปคิดว่าโหเราแบบเราสู้เพื่อนไม่ได้หรือเปล่าไม่ใช่เลยนะครับคือถ้าเพิ่งรู้ก็เรียกว่าจดใส่สมุดแล้วก็ฝึกทำบ่อยๆฝึกเขียนบ่อยๆเดี๋ยวมันจะใช้ได้เองนะครับก็ให้น้องเห็นทั้ง3วิธีเรียกว่าจัดเต็มมากข้อนี้โจทย์ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ว่าพี่อยากให้น้องได้ความรู้แบบเต็มๆจริงๆแล้วเอาไปเลือกใช้ว่าน้องชอบแบบไหนเลือกใช้แบบนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับโอเค